เอาละครับผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบางจะเกร็งนะครับวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของปลาบู่ทองนะครับเรามาพบกับแม่เลี้ยงนะครับที่ดูแลเอื้อยอ้ายทั้งคู่นะครับพบกับเรื่องปลาบู่ทอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับคุณคณิตถีเหรอฮะ
ถีหรือถาคะ
ถี
อาถีก็ได้ค่ะอ่ะคณิตถีค่ะ
ถีก็ได้คณิตถีครับโอ้นี่เป็นเจ้าของบ้าน
เป็นเจ้าของบ้านค่ะบ้านอาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะคะ
ครับแต่ว่าโอ้นี่อยู่กันกี่คนครับเนี่ย
อืม หลายคนค่ะ
อ๋อ เห็นบอกว่ามีลูกสาวชื่อเอื้อยกับอ้าย
นั่นน่ะสิคะเนี่ยลูกไปไหนหมดคะ
เอานั่นมาแล้วฮะเสียงมอไซค์โอ้โห
ไหน
ขอบคุณนะคะที่มาส่งที่บ้าน
ไม่เป็นไรครับ
แต่สงสัยนิดเดียวทำไมวนอยู่รอบหมู่บ้านตั้งสี่ห้ารอบอะคะ
เอ่อเพลินรถพี่ระบบหัวฉีดนะครับ
อ๋อ
ขี่สนุกวนหลายรอบได้ครับ
เออค่ะ
แล้วก็ดูสีดิครับส้มดำเทรนใหม่
แล้วศรีสะเกษนะครับ
ไม่ถามอะครับว่ารถเป็นไร
รถเป็นไรจ๊ะ
ยานพาหนะ
อ้าว โธ่
กองไว้ตรงนั้นแหละ
ไปซื้อกับข้าวให้คุณแม่ค่ะแต่ว่าพอดีกับข้าวหมดนะคะ
ไหนไหนไหนหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วเมื่อกี้ใคร
คือเป็นวินหน้าหมู่บ้านนะคะ
ไม่รักนวลสงวนตัวเลยนั่งมาได้ยังนั่งมาได้ยังไง
ขอโทษค่ะ
ไหว้ฉันทำไม
คุณแม่ไปไหนคุณแม่ไปไหนอ่ะ
แม่อยู่นี่ อ๋อ
คุณแม่หนูต้องขอโทษนะคะเพราะว่าหนูได้ทำงานบ้านทั้งวันเมื่อคืนก็เลิกตีสี่เอา
เลิกตีสี่ใช่ไหม
ใช่
บอกให้เลิกหกโมงเช้าเลิกตีสี่
ตบเลยครับคุณแม่ เดี๋ยวก่อน
เลิกตีสี่
คุณแม่ครับคุณแม่อย่าไปทำอย่างนั้นคุณแม่หยิกนมอย่างนั้นเนี่ยนี่เพลินเลยนะฮะเนี่ย
คุณแม่หนูต้องขอโทษด้วยทำไมคุณแม่ต้องดุด่าว่ากล่าวเอื้ออย่างนี้ตลอดเวลาที่อ้ายอ่ะไม่เคยด่าว่าเลยอ่ะ
เขาเป็นคนดีอ่ะ
ดีอะไรอ่ะ
เขารักนวลสงวนตัวเขาไม่มากับผู้ชายไม่นั่งรถมอเตอร์ไซค์มาอย่างนี้หรอกเข้าใจไหม
ก็หนูเห็นน่ะหนูเห็นอ้ายเนี่ยไม่รู้อยู่ทำอะไรเนี่ยอยู่กับผู้ชายตั้งห้าหกคน
ไม่จริง นี่มันหลอกดาวนะ
จริง โอ้เอาดาวจากไหนล่ะคะคุณแม่คะ คุณแม่อย่ามัวเรื่องสิคะ
เถียงใช่ไหมเถียงแล้ว เถียงแล้วใช่ไหมเถียง
ต้องขอโทษกับคุณแม่อีกครั้งขอโทษจริงๆค่ะ
โอ้โห
ได้ค่ะ
วันนี้ โอ้ยนี่มันไม้กวาด
พร้อมกันเลยค่ะทั้งถูทั้งกวาดพร้อมกันเลยค่ะ ช่วงนี้เวลามันประหยัดนะคะคุณแม่คะ
แล้วมาทำให้
เอาแรงๆหน่อยแรงๆ
ได้ค่ะ วันๆน่ะมีแต่ด่าเราด่าเราที่อ้ายไม่เคยด่าเลยอ่ะ
ที่จะเอาน้ำเทเลยเถียง
แน่คุณแม่จะเล่นอย่างนั้นอีกแล้วเหรอคะ คุณแม่
เสียงให้
คุณแม่คะ
เอ๊ะ
แม่แม่เราไม่ไหวจริงๆ
คุณแม่คะ
เมื่อกี้ตัวอะไรตีตูดด้วย
ครับในระหว่างที่เอ้ยนี่กำลังพยายามทำความสะอาดบ้านอยู่อ้ายก็ได้กลับมาถึงบ้าน ลูกสาว อ่ะ
นี่
ไอ้
นี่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 ลูกสาวเหรอคะ
นี่ลูกสาวคนโปรดเลยชอบคนนี้มาก
โอ้ตายดิฉันไม่ผสมพันธุ์กับอะไรคะเนี่ย
เนี่ย
ตัวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับเขาใหม่นะขอบคุณมากนะคุณแม่คะ
อะไรคะ
นี่เป็นแค่เพื่อนนะคะ
ดีแล
หนู้ไม่เคยคิดอะไรคือถ้าถ้าหนูคบเป็นแฟนแล้วหนูจะบอกคุณแม่แต่หนูขอส่งเพื่อนก่อนนะคะ
ว ค่ะ
ตัวเองขับรถดีๆนะ
น่ารักน่าเอ็นดูโอ๊ย
คุณแม่ค่ะเมื่อสองสามวันนี้หนูเพิ่งกลับจากเกาหลีอะค่ะ
เอาไปทำอะไรมาคะ
หนูไปศัลยกรรมมา
โอ้โห ไม่น่าของเงินไปตั้งเยอะได้เท่านี้โอ้ยดีมากเลยลูก
หนูยกคิ้วมาค่ะคุณแม่ค่ะ หนังเอื้อย
เดี๋ยวค่ะ คุณคุณแม่คะ
ขา
นี่น้องสาวน้องสาวเอ้ยหรือกระทิงคะเนี่ย
ทำไมทำไม
ทำไมคุณแม่ไม่ดุด่าว่าเมื่อกี้เห็นน้องไหมคะกับมอเตอร์ไซค์อ่ะ
นี่ หล่อนพูดอะไรยะ
ทำไมทำไมน้องต้องต้องโกรธพี่อยู่ตลอดเวลาเลยล่ะคะ
นี่
อะไร
นี่ผ้าถุงฉันซักให้เป็นกุชชี่เดี๋ยวนี้
ซักเดี๋ยวนี้
เอาไปซัก นี่ร้อยเก้าเก้าซักให้ราคาหมื่นสอง เอาไปซัก
เอาเร็วๆ
เอาไปซักแล้วอย่าลืมซักชีวิตแกด้วย
อย่าโกรธสิลูกอย่าโกรธ
เอา
หนูโกรธมากค่ะคุณแม่ค่ะนี่ให้ตักน้ำใส่ตุ่มเต็มหรือยัง
เต็มแล้วค่ะ
โอ้โห จะเต็มได้ยังไงในเมื่อฉันเจาะตูดตุ่มไว้ หล่อนคิดจะโกหกฉันเหรอ
ทำไมทำไมคุณน้องคุณน้องดุพี่ตลอดเวลา
คุณแม่คะ
อะไรคะ
ดูที่เนี่ยหนูไปพอกหน้ามากว่าจะได้อย่างนี้ในสองชั่วโมงอ่ะ
โอ้ยดูแล้วดูสิกันเนี่ย น่าสงสารจังเลยต้องสองชั่วโมงเลยค่ะลูกไปซักผ้า
หนูไปกดสิวมาคุณแม่
โอ้ยหายไหมคะลูก
หายค่ะ
ถ้าไม่หายจะให้เงินไปสักสามแสนไปทำ
อุ้ย
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ค่ะ
โอ้ยอย่าไปทำเพิ่มเลยค่ะ
เอาไหมคะลูก
เดี๋ยวหนูไปเล่นคอมแป๊บนึงนะครับคุณแม่ค่ะ
เปิดเป็นไหมคะ
เอาเปิดเป็นค่ะหนูไม่ได้โง่นะแม่
โอเคโอเค
อยากอยากเล่นคอมด้วยคนได้ไหมคะ
นี่เล่นน่ะเล่นไม่ได้หรอกแต่ฉันดูฉันเล่นน่ะดูได้มา ถือทำไมถือทำไมถือทำไม
ทำไมอะคะ
วางของ
ไอ้บ้านี่โกรธตลอดเวลาเลย อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
แคมฟอก รู้จักไหมแคมฟอก
เขาเล่นกันยังไงอะคะ
ก็ดูสิตาไม่มีหรือไงยะ
ชีวิตทำไมมันต้องโกรธขนาดนี้ล่ะคะ
อะไร
พี่ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยอะ
ตัวเอง
จ๋า